เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อันนี้ผมขอพาเพื่อนมาเพิ่มก่อนครับ
เดี๋ยว
ครับผม
ตอนนี้รายการสดก็ทำวันนี้ฮะ
ครับผมติดไมค์ก่อนครับ
รายการสดครับผม
เอาติดไมค์ฮะติดไมค์ฮะ
ก่อนอื่นขอสวัสดีคุณโอ๊ตปราโมทประธานครับ
ครับผม ขอสวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คุณโอ๊ตปราโมทครับผม
สวัสดีครับพี่
เชิญครับเชิญครับ
ครับเชิญนั่งครับ
โอเคโอเคโอเค
พร้อมมากเลยทีเดียวนะครับ
พร้อมฮะพร้อมฮะรายการสดรายการสด
โอ้โห นี่ นัดมาทำไมไม่มาให้มันทันเวลาแล้วครับจะได้ไม่โลกขนาดนี้
ครับตั้งแต่เบรกหนึ่ง
ไม่ผมรายการต่อไป
อ๋อเหรอ
ผมไม่ใช่รายการนี้
อ๋อโทษ
คือผมไม่ใช่
พอดีว่าช่วงนี้เขาเป็น
ครับ
ครับผม
ช่วงแบบว่าสนามปล่อยของเราจะมี
ครับ
demo จากน้องๆทางบ้านมาให้วิจารณ์กันใช่ครับ
ฮะโอ้สนามปล่อยของอะฮะ นี่ระวังตำรวจมานะฮะเนี่ย
ไม่ใช่ของอย่างนั้นครับผมของดีครับผม
อ๋อ หมายถึงเพลง
ของดี
ครับผมอย่าพูดถึงเรื่องที่
ครับผม
ครับผม
บ้านสิครับไม่เอา
ครับผมเอาไม่ดีครับไม่ดี
นะฮะก็คือว่าคุณโอ๊ตเนี่ยตอนนี้เขาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วด้วย
มีไหมฟัง เป็นโปรดิวเซอร์หน้าใหม่
หลายคนไม่รู้นะครับก็เลยอยากลากเข้ามาให้ช่วยกันวิจารณ์น้องๆหน่อย
ให้คุณโอ๊ตช่วยวิจารณ์งานของน้องๆหน่อย
สาธุ
ครับผม
นะครับในฐานะโปรดิวเซอร์หน้าใหม่
สาธุ
พอได้นะครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ถ้างั้นพี่เบียร์
วิจารณ์อย่างเดียวนะครับไม่มีชมนะครับวิจารณ์ล้วนๆ
<laughs> วิจารณ์นะครับ
เพลงแรกนะครับเป็นเพลงเศร้านะครับจากวง Xilence Step นะครับจะเศร้าขนาดไหนเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตฟังนะครับผม
ครับ ครับ
จบ แล้วการเดินทาง สิ้นสุด ลง เข็มนาฬิกา หยุด ลง เหมือนแช่แข็ง ดอกไม้ ที่ดูหมดแรงที่ผ่านมา เป็นเหมือนกระดาษ ถูกวาดลง และลบทิ้งไป เก็บกระเป๋าเดินทางและทิ้งตัวลงไปกับเรา อยู่ในห่วงคำหนึ่ง คิดถึง รักที่ผ่านไป ปิดประตูลงกลอน และสอนตัวเองให้เข้มแข็ง อยู่ในห่วงคำหนึ่ง คิดถึง เธอที่จากไป
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวตบมือก่อนตบมือก่อน
ตบมือก่อนนะตบมือก่อน ตบมือ
ครับ
ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ขอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ก่อนครับ ครับ ครับ
ครับ
ขอกาฮองหรือเก้าอี้อีกตัวได้ไหมครับผมรู้สึกมันแน่นมากเลยครับตรงเนี้ย
ผมก็รู้สึกเหมือนกันครับคุณเคน
ผมดูภาพตัวเองในมอนิเตอร์แล้วแบบจะมาเบียดกันทำไมเนี่ย
คือมันจริงๆแล้วเก้าอี้มันไม่ได้ตัวเล็กหรอกฮะผมตัวใหญ่เองฮะพี่
ถ้าอย่างนี้อีกสักตัวดีไหมฮะ ดีไหมดีไหม
ได้
แล้วคุณกระเถิบมานี้
โอเคโอเค
มันก็จะสบายขึ้น
ดูดีดูดีดูดี
โอเคโอเคเอาทำงานดิฮะหยิบดิฮะ
อ๋อครับครับครับโทษครับ
หยิบดิฮะ โอ้โหที่ลากน้องนี่จะไปลากมาได้เลย ทำงานโอเค
ครับผม
เขายังชั่วหน่อย
ครับ โอเคครับ
ทีนี้เอาให้เรื่องของเนื้อเพลงก่อนไหม
ให้
ให้พี่เบียร์ก่อนดีกว่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อพี่เบียร์อาวุโสสุดอาวุโสสุด
หรือว่า
เพลงนี้คือถ้าส่วนตัวผมรู้สึกว่า ยังเขียนแบบลอยๆไปหน่อยอ่ะ
อือหือ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่า น้องน้องคนเนี้ย ไม่ได้เป็นคนที่ใช้คำในเข่งเยอะคำในเข่งแปลว่าคำว่าฉันคำว่าเธอคำว่าจะคำว่านู่นนี่นั่นคือคำผ่านๆนะคือเขาไม่ได้มีคำผ่านๆเยอะแต่ผมรู้สึกว่าเพลงเนี้ยฟังแล้ว
อืมอืม อืม
ไม่ได้จำ
อือหือ
ไม่ได้รู้สึกว่ามีประโยคที่มันบาดลึกในความรู้สึกเท่ากับตัวดนตรี
ครับ อือหือ
และอีกอย่างหนึงที่ผมรู้สึกว่าในเพลงนี้มันมีเยอะเกินไปคือ คำที่น้องเขาพยายามจะใส่เข้ามาวัสดุต่างๆจะนาฬิกาจะกระเป๋าเดินทางจะปิดประตูลงกลอนจะอะไร คือคำพวกนี้เป็นคำที่ถ้ามันมีสักครั้งสองครั้งในเพลงมันเด่นแต่พอมีคำพวกนี้เยอะในเพลงอ่ะมันฟังจนมันจะไม่รู้ว่าตกลงอยากให้อะไรอ่ะเด่นกันแน่เพราะคำพวกนี้จริงๆมันเป็นฉากมันเป็นองค์ประกอบซึ่งองค์ประกอบพอมันเยอะเกินไปมันเลยไม่รู้ว่าต้องการให้อะไร
ไปเน้นอะไรแน่
ในเพลงอ่ะเด่นกันแน่
โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อืม
เก่งมากเลยครับพี่
โอ้โหครับผม
โอ้
ถึงว่าเป็นเจ้านาย
โอ้
เดี๋
เราได้
ยวโอ๊ตครับ
นี่นะคนมีวิสัยทัศน์
ไม่ คือเดี๋ยวพี่จะบอกว่าต้นรายการจนถึงตอนนี้
ผมไม่เคยมอง ครับ
พี่เลียขาเปียกไปข้างนึงแล้วครับผม
จริงเหรอฮะ
เดี๋ยวอีกข้างจะเปียกไม่ต้องเลียมากนะครับ
คือ
อ๋อโอเคโอเค
ครับผมเอาพอประมาณ
ครับให้
ไม่คือมันผมว่ามันมีผลต่อเพลงละครของเรา
ครับอ๋อแน่นอนครับมาครับ
ใช่ใช่ฮะ
คุณโอ๊ตพูดถึงเรื่องการร้องครับในฐานะที่เป็นคนที่ไปคุมพี่มาเรียมร้องมา
<laughs>
ในมุมของโปรดิวเซอร์ด้วยนะฮะทำงาน
น้อง
คือผม
เบื้องหลังมา
พูดถึงเรื่องเนื้อเพลงผมเห็นด้วยกับพี่เบียร์ว่า
ครับ
ครับ
ผมฟังแล้ว มันจับใจความอะไรยังไม่ค่อยได้เลยครับ
แต่ว่าวูบแรกที่เสียงร้องเข้าปุ๊บเราได้สะดุดนะแบบเอ้ย
อ่า
อีกอย่างหนึ่งแล้ว
โห
ผมรู้สึกเรื่องของดนตรีครับคือตอนแรกเนี่ยมันเป็นเปียโนมาซึ่งเราซึ้งแล้วแต่รอยต่อ
ครับผม ครับ
อยู่ดีๆเนี่ยเปียโนก็หายไปแล้วกีตาร์โผล่ขึ้นมา
ครับ
มันไม่มีการเชื่อมที่มันรู้สึกว่าอ๋อมันเปลี่ยน
เชื่อม transition อย่างนี้นะฮะ
feel ไปหรือว่าถ้ากีตาร์มาตั้งแต่แรกอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
ครับ
เหมือนเขาพยายาม
อืมอืม
เปลี่ยนเร็วไปหน่อย
อืมอืม
จนเรารู้สึกว่าอ้าวแล้วเปียโนหายไปไหนแล้วล่ะ
อ่า
แล้วก็หายไปเลย แล้วก็กลายมาเป็นอะคูสติก
มันเป็น ครับ
แล้วก็ในใจเราคิดว่าเดี๋ยวจะเข้า band ละ
อ่า
บันไดใจเราเอ้ยมันต้องอีกดิมันต้องใหญ่กว่านี้อีกสิมันต้องใหญ่กว่านี้อีกอะไรประมาณนั้น
มาแล้วอ่ะอ่า อ่า มันก็กลายเป็น
ครับผม
ต้องเอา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 
ใช่แล้วก็รู้สึกเอ้า จากเปียโนมากีตาร์กีตาร์ต่อไปควรจะ
มาแล้วเต็มละ
ไปต่อไหม ควรจะไปต่อไหม
หมดพอดี
มันดันแบบมันดันหยุด
พอดีสมาชิกในวงมีแค่นี้
อาจจะใช่อาจจะอยากหารน้อยเหมือนผมก็ได้ใช่เพราะว่า
ครับผม
โอ๊ตให้กี่คะแนนดีกว่าครับ
อย่างซิลอย่างเงี้ยหารห้า
<laughs> ครับผมลำบาก
โอ๊ตให้เขากี่คะแนนดีกว่าครับกับ Xilence Step
พูดถึงคือต้องให้ทั้งหมดรวมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ
ทั้งหมดรวมกันผมให้สัก7
ก็รวม
7
เพราะว่าเสียงนักร้องก็มีเอกลักษณ์
เท่ากัน มีเอกลักษณ์
เดี๋ยวนี่คุณรู้ป่ะเนี่ยเต็มเท่าไหร่เต็ม50นะ
ยังมีเอกลักษณ์ เต็ม50 อะ
ให้7 เองเหรอคุณให้7เองมันทำร้ายน้องไปป่ะเนี่ย
โอ้โหนี่มันรายการนี่มันวางยาชัดๆเลยเนี่ย
<laughs> อ่ะเต็ม10เต็ม 10
โอ้โหนี่วางยาให้เด็กเกลียดเลยเนี่ยเต็ม
เต็ม
เต็ม 10
10 ให้
สิบเต็มสิบเต็มสิบ
อ่ะได้ 7 โอเค
7 อันนี้ดีผมว่าอย่างดีมีอนาคตมีอนาคตเพราะว่า
อ่าไป อ่าอ่า
อ่า
อย่างน้อยดูแล้วการอัดกันและตั้งใจทำมาอย่างดีแสดงว่าตั้งงานนี่ตั้งใจมาก
อือหือ แล้วเนื้อเสียงมีเอกลักษณ์ไหมในฐานะนักร้อง
แล้วเสียงมีเอกลักษณ์ครับดีครับดีครับมีเอกลักษณ์ก็คือ
อือหือ
อ่า
ฟังแล้วจำได้ว่าโอ้โหเสียงน้องแล้วก็ เสียงสูงอะพุ่งมาก
อืม
แบบพุ่งแล้วก็ไม่ เขาเรียกอะไรครับหางไม่ตกอะครับ
อ่า
คือแบบ keep note ก็
อ่า hit note ได้แบบ
อื มอืมอืม hit note hit note
ฮิตเอา ไว้ได้แบบไม่แกว่งหางไม่แกว่ง
ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องการร้องการนำเสนอผมว่าค่อนข้างโอเคแล้วไป
ครับผม
ใช่
ปรับเรื่องของเนื้อร้องกับ arrangement ของ
ปรับเรื่องเนื้อร้อง
ใช่ใช่ครับสำคัญมาก
เพลง นะครับมันก็จะมาขึ้นก็ลองไปปรับกันดูแล้วกันนะครับ
อ่าและ
มีอีกสักวงไหมฮะ
อีกวงหนึ่งนะฮะ ชื่อวง Triple Six
ครับ
อ่า
นะครับ ต่อให้รักเธอมากแค่ไหนนี่คือชื่อเพลงที่เขาส่งเข้ามาลองไปฟังครับ
ครับ ไม่มีซิลอะฮะซิล
พอเลย
ไม่มีไม่มี
ฟังอันนี้ก่อนครับ
ต่อให้ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนในเมื่อหัวใจเธอไม่อยู่กับฉัน ฉันคงไม่อาจเหนี่ยวรั้งเธอไว้ได้ ต่อให้ฉันต้องทุ่มเทสักกี่หนในเมื่อใจเธอไม่เคยจะสนใจถึงจะพยายามแค่ไหน เธอก็คงไม่กลับมารักกัน วันนี้เธอดูเย็นชาไม่เหมือนเก่า วันนั้น ที่เธอเคยบอกว่ารักกัน ไม่รู้ทำไมเปลี่ยนไปไม่มีเยื่อใยที่เคยให้กัน แล้วจะให้ฉันท ตัวฉันไร ความรักที่ฉันนั้นมีให้เธอ ความรู้สึกดีๆที่ฉันไม่เคยให้ใคร แล้ววันหนึ่งเธอก็มาบอกฉันว่ารักเราเป็นไปไม่ได้ ความรักของเราให้มันจบลงแค่นี้ ต่อให้ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนในเมื่อหัวใจเธอไม่อยู่กับฉัน ฉันคงไม่อาจเหนี่ยวรั้งเธอไว้ได้ ต่อให้ฉันต้องทุ่มเทสักกี่หนในเมื่อใจเธอไม่เคยจะสนใจถึงจะพยายามแค่ไหน เธอก็คงไม่กลับมารักกัน ตั้งแต่วันที่เธอบอกลารู้ไหม
ตบมือให้ก่อนในความแบบว่าตั้งใจนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะใครก่อนดีใครก่อนดีพี่เบียร์นะพี่เบียร์
พี่เบียร์นะครับพี่เบียร์ครับพี่เบียร์อาวุโสสุดแล้ว
อ้าว ไม่ครับ
พี่ต้องเริ่มก่อนพี่อาวุโสสุด
ผมอยากรู้จักคน featuring Toto Replay
<laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้ยิน
อ่ะยังไง
ยังตัวไม่มายังไม่มา
อ่ะ
อยากรู้โตโต้รีเพลย์ทำอะไรในเพลงนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
<laughs>
อ่ะพี่เบียร์ก่อนเลยก็ได้ทั้งนั้นครับ
คือผมฟังแล้วผมถ้าไม่ดูอะไรเลยผมนึกว่า ฟัง demo Clash ตอน Clash เข้ามาทำอัลบั้มชุดแรก
อ๋อ
อ่ะจริงจริงจริง
ที่ตึก
ใช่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 
จริงจริงจริง
แล้ว
ใช่
จริงจริง
ผมก็รู้สึกว่าดนตรีกับเนื้อมันไม่ balance กันดนตรีเนี่ยคือเราไม่พูดแล้วกันว่า
ครับ
เก่าหรือใหม่แต่ว่าเรารู้ด้วยการฟังว่าคือดนตรีร็อกที่พยายามทำให้มันหนักแน่นแหละ
อืม
แต่ว่าด้วยเนื้อเพลงอ่ะเนื้อเพลงมันดูอ่อนแอเนื้อเพลงมันดูการใช้คำหรือการใช้อะไรพวกนี้ภาษาไม่ได้ดุดันไปกับตัวเพลงเหมือนถ้าเราฟังเพลงของพวก
อืม มัน อ่านึกออกอ่ะ
Sweet Mullet Retrospect เขาก็จะมีการใช้ภาษาอีกแบบหนึ่งเพื่อฟังแล้วแบบ
ครับ
คำแบบนี้มันเหมาะกับอยู่กับดนตรีแบบนี้คำแบบนี้มันเหมาะกับอยู่ดนตรีแบบนี้คือดนตรีแบบนี้ เอาดนตรีแบบที่น้องทำเมื่อกี้เลยอ่ะแล้วเอาเนื้อเพลง ป๊อปปองกูลมาใส่เนี่ย มันก็จะ
มันจะไม่เข้ากัน
ทั้งที่จริงๆแล้วเพลงป๊อปปองกูลนะเพราะอยู่แล้วสมมติเอามาใส่ระหว่างที่รอเขาให้ฉันนั่งข้างเธอแต่ตึง
อ่า ตุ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 
สี่ตา
มัน
ตา
ได้สี่สี่ตาได้สี่สี่ตาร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 า
จะไม่เพราะทันที
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะประมาณนี้
ใช่ครับ
มาเนี่ย
ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้
นั่นหมายความว่าการใช้คำร้องกับดนตรีน้ำหนักมัน
ฮะ ครับผม
balance ไม่เท่ากัน
แม่เห็น ไปเห็นภาพเลยเดียว
ครับผม อ่า
ราราเห็นภาพเลย
เรา
แล้วร้องไปด้วยครับระหว่างที่รอเขา
รัวกันยับ
วางที่สอง
เราสี่
เการาราซ่าละ
ไม่ได้นี่คือความมันต้องหาความมัน contrast เกินไป
มันคอนทราสต์กันมากไป
วงเขาหลายคนนะครับ10 ตีนครับ
ครับผม ยังไงผมไม่หาตีเรื่องนี้นะครับ
แล้วมีโตโต้รีเพลย์
โฟโต้ดีเพย์ด้วยโฟโต้ดีเพย์ใช่ใช่ครับผม
ครับเป็น 12 เท้า12เท้า
ในมุมของโปรดิวเซอร์เป็นไงครับดูภาพรวมแล้ว
ครับผม ก็โอ้โห เวลาพี่เรียกผมโปรดิวเซอร์แล้วผมใจไม่ค่อยดีเลย
ครับผม
ก็ดีครับดี
เอาเหมือนที่พูดตอนที่เขาไม่ได้ยินนะครับที่เราคุยกันเองเมื่อกี้ครับ
เยี่ยมมากครับ
ไม่ใช่ครับ
กล้องไหนฮะเยี่ยมมาก
<laughs>
เรียกได้ว่าเลิศที่บอกมา
ถ้าเคยดูกวนบุญโฮจะรู้ว่าตอนเขาบอกว่าเยี่ยมมากอ่ะเขาจะพูดว่าอะไร
ดี
ครับผมเยี่ยมครับ
<laughs>
ดีไม่น้องเขาตั้งใจทำมาดีมากแต่ว่าเหมือนที่พี่บอกคือบางทีเรารู้สึกว่าเพลงแบบนี้เราได้ยินมามากแล้ว
อืม อ่า บ่อยละ
แล้วมันค่อนข้างจะเก่าเพราะว่าคือดนตรีมันก็พัฒนาไปตามกาลเวลาของมันคือ
ครับ
วงดนตรีร็อกสมัยนี้ก็หัด
อืม
ในการที่เอาสิ่งใหม่ๆมาใส่อย่างพวกอย่างบางวงก็มี
อ่าฮะ
dubstep มาใส่
ครับ
บางวงก็มี sound อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มันแปลกๆเพื่อจะให้เพลงมันดูใหม่ขึ้น
ครับ
อืม
ซึ่งน้องก็อาจจะเรียนรู้ในการเอา loop มาใส่หรือว่าหาอะไรมาใส่เพื่อให้เพลงมันรู้สึกว่ามันทันสมัยขึ้นก็ได้
อืม อ่าฮะ
คือบางทีอย่างเงี้ยมันรู้สึกเก่าแล้วแล้วก็เรื่องการร้องก็บางทีบางอย่างก็เหมือนที่พี่บอกมันเหมือนพี่แบงค์มากจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
น่าจะหาตัวเองให้ได้
ครับ
อีกนิดนึง
คือเรียกว่าถ้าออกมาตอนนี้มันไม่ได้แทนใครแล้วมันกลายเป็นตัวตายตัวแทนซะมากกว่า
จะดีขึ้น ใช่ ไม่ใช่ร้องไม่ดีร้องดีครับแต่ว่ายังไม่มีเอกลักษณ์มากที่แบบฟังแล้วใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ลองไปหา
เรามาให้คะแนนกันโอ๊ตให้เท่าไหร่ครับ
ผมให้6แล้วกันครับ
โอเค
6 นะครับผม
ผมให้ 6 เพราะผมชอบวงเมื่อกี้มากกว่านิดนึง
ผมให้ประมาณนั้นใกล้ๆกัน 6
ได้ครับ ประมาณ 6
ครับ
ไม่เกิน7 ประมาณนั้น
นะครับ
ครับ
อืม
และน้องๆที่มีความสามารถครับก็อย่าเก็บเอาไว้ส่งเข้ามาได้ที่รายการเรานะครับ
ครับ
ทาง Facebook GMM Music นะครับส่วนตอนนี้เราพักกันสักครู่กับมาลุยช่วงหน้า
ครับผม
Live@G ครับ
นี่ยังต้องอยู่นะฮะ
อยู่ก็ได้ครับอยู่ก็ได้สบาย
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี